ครับก็กลับมาพบกับช่วงที่ 3 ของรายการนะครับ ช่วง Cat Business ครับ ทุกครั้งทุกทีเนี่ยผมกับพี่โป้จะต้องนำเรื่องมาคุยกัน
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็มีท่านที่เคยมาเยี่ยมเยียนรายการเรา
ครับผม
ครับ
ครับผมพี่เพชรกลับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณเพชร
กลับมาอีกครั้งครับ
กลับ
โอ้โห
ตามคำเรียกร้อง
มาอีกครั้ง
ไม่เจอนานเลยนะ
กว่าจะขอตัวมาทั้งทีเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะบกเพชรเนี่ย
ครับ ครับ
ใช่ใช่
ทำไมครับ
เพราะว่าติดงาน
อ๋
ติดงานภารกิจ
อ๋อ
อ
เขาอยู่ที่ไร่ที่นาหลังๆที่แบบว่า
มีทั้งงานราษฎร์งานหลวง
หลวงใช่โอ้ยครั้งที่แล้วที่เราเคยเห็นมีออกรายการของคุณสุภาพสตรีด้วยไป
ครับผม
<laughs> ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรรม
กันใช่ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของเห็นมีในส่วนของเว็บไซต์ในส่วนของแฟนเพจด้วยว่า
อ๋อครับผม
มีข่าวไปสัมภาษณ์อะไรมาครับพี่
อ๋อหมายถึงว่าในส่วนของ eWorld ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือเป็น
อืม
ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย eWorld ได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชม สนามมอเตอร์สปอร์ต
อืม
ที่ตอนนี้เป็นสนามที่ร้อนแรงที่สุดในประเทศไทย
อ๋อ มีแต่แดดไม่มีหลังคา
อ๋อไม่ใช่
<laughs>
โอ้โห
แหมเล่นมามุกนี้เลย
ไม่ใช่
ก็คือเป็นสนามที่ว่ามีคนกล่าวขวัญถึงมากที่สุดทั้งใน
มันไม่
ครับ
อืม
ประเทศไทยเองทั้งในนานาชาติด้วย
อืม
นั่นก็คือสนามบุรีรัมย์เซอร์กิต
อ่ะฮะ
จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเอง
ที่บุรีรัมย์
ใช่ครับ
เออผมได้ยินข่าวมาว่ามันเป็นสนามแข่งรถอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่
โหเขาบอกลงทุนเยอะมาก
3,000 ล้าน
3,000 ล้าน
ใช่แล้ว
โอ้โห
กว้างไหมฮะเนี่ยประมาณ
ประมาณ1,200ไร่
โอ้โห
ก็เพราะมันมีทั้ง 3,000 ล้านไงถ้ามีร้านค้าเดียวมันก็จะเล็ก
ฮะ
อ๋อ
ไม่ใช่นะ
3,000 ล้านบาท
ท่านผู้ชม
นะ
สาม
แสดงว่าเนี่ยลงทุนมหาศาลเลยกับสนามแข่งเป็นสนามที่ได้รับมาตรฐานเลยใช่ไหมคุณเพชร
ใช่ ใช่ก็คือปกติเนี่ย
ครับ
การได้รับรองมาตรฐานการแข่งขันในระดับนานาชาติเนี่ยมันจะมีอยู่ 2มาตรฐานหลักๆก็คือมาตรฐานสำหรับการแข่งรถยนต์
ครับพี่ มาตรฐานอะไรบ้างครับพี่ อ่าฮะ
อืม
ก็คือ FIA เกรดหนึ่ง
เกรดหนึ่งใช่ไหมครับพี่เป็นมาตรฐานปกติ
ใช่ครับผม สำหรับการแข่งรถ
อ่า
เกรดหนึ่งนี่คือเป็นมาตรฐานสูงสุดและสามารถแข่งรถระดับสูงสุดของโลกอย่างรถฟอร์มูล่าวัน
อ๋อ
แข่งได้เลย
F1 เนี่ย
ใช่
ที่แบบโอ้ยเร็วๆมากเลยมาแข่งที่นี่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ สามารถแข่งได้
อือหือ
ใช่อีกอันหนึงก็เป็น
อืม
FIM เกรด A
อ่าฮะ
อืม ครับ
อันนี้
สำหรับมาตรฐานสำหรับแข่งมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
อืม
ก็คือระดับ MotoGP ที่ดังๆของโลกเนี่ยสามารถ
ที่ว่ารถแบบ500ซีซี่
ใช
300 200ซี
ใช่
คือถ้าเกิดในมาตรฐานแรกเนี่ยก็คือแข่งได้ทุกอย่าง
ซีใช่ป่ะอย่างเงี้ยเลย
ใช่
ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ด้วยไหมหรือจะเป็นเฉพาะมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวเขาแยกประเภทถูกไหมพี่
ครับ
ใช่ FIA คือรถยนต์ FIM คือมอเตอร์ไซค์
อืม มอเตอร์ไซค์อ
ครับ
ก็คือถ้าพูดรวมๆก็คือสนามเนี้ยไม่ว่ารถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยสามารถแข่งระดับสูงสุดของโลกได้
๋อ อืม
เต็มที่ศักยภาพแบบเต็มร้อย
อืม
เต็มเลย
ใช่
เรียกว่าเป็นสนามแรกของประเทศไทย
ใช่
ใช่
ที่เขาเรียกว่ารองรับมาตรฐานระดับโลก
ครับ จัดเต็ม
จัดเต็ม
ใช่ครับผม
มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ใช่ครับ
อย่างนี้ต้องบอกว่าเป็นสนามที่ก็เป็นความภูมิใจของคนไทยนะ
ก็คือ ใช่ก็คือเป็น
ใช่
เพราะว่า
วิสัยทัศน์ของทางคุณเนวินชิดชอบเองต้องขอ
เอ้ย
อืม
กล่าวถึงท่านนิดนึง
ต้องไม่ได้สัมภาษณ์ท่านเนวินเลย
แต่ได้คุยกับท่านเป็นลูกชายท่านเนวิน
อืม
อ๋อ
มากกว่าใช่ครับ
อ๋อครับผม
นะครับก็เรียกว่าเป็นการคุยกันแล้วมันเกี่ยวอะไรกับไอทีวันนี้ที่พี่มา
อ๋
เออ
ไปสัมภาษณ์ไม่เกี่ยวอะไรกันพี่
อ
ครับ
e-world เป็นไอทีไม่เหรอ
จริงๆจริงๆสนามการแข่งขันเนี่ยนอกเหนือจาก พวกเทคนิคการเรื่องเครื่องยนต์
อ่าฮะ
อ่า
เรื่องช่างหรือการก่อสร้างสนามเนี่ยระบบไอทีก็จำเป็น
อ่าฮะ
ครับ
สำคัญอย่างมากกับสนาม เพราะว่าภายใต้มาตรฐานทั้ง
อืม
FIM หรือ FIA ทั้งสองมาตรฐานเนี่ยเขาก็จะควบรวมถึงระบบ IT ด้วย
อืม
ไอที
เขาก็จะกำหนดเลยว่าสนามที่ได้รับการรับรองสองมาตรฐานนี้ควรจะมีระบบ IT อะไรเข้ามาใช้บ้าง ระบบ
อืม
อืม
network ควรจะใช้ลักษณะไหน
ระบบ network ด้วยต้องมีด้วยเหรอ
มี
ใช่ต้องมี
พี่
ด้วยเหรอ
ด้วย
ทุกทีสนามผมเห็นมีแต่ว่าอะไรวอหนึ่งเรียกวอ
แค่วอ
อ่
สอง
ใช่ไหมครับ
าแล้วระบบการสื่อสารนั่น
เออ
ใช่
อย่างนั้นน่ะใช่
เดี๋ยว
ใช่
ไหมฮะ
นี้ใช้เป็น network เกี่ยวกับในส่วนของ solution ไหนพี่
ก็คือบทบาทของไอทีเนี่ยมันเข้ามาเกือบทุกวงการโดยเฉพาะการแข่งขันการ
ใช่
อืม
แข่งรถ
อืม
ก็คือทีมแข่งแต่ละทีมเนี่ยนอกเหนือจากช่างที่เป็นในส่วนของเครื่องยนต์
อืม
ส่วนของยางหรือส่วนของเชื้อเพลิงเนี่ยก็จะมี
ครับ
ระบบไอทีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะในรถมันก็จะมีเซ็นเซอร์ต่างๆเซ็นเซอร์ยางเซ็นเซอร์น้ำมัน
อ๋อ
โอ้โห
ระบบการสื่อสารระหว่างนักขับ
อืม
เข้ามาหาทางทีมแข่งเองทั้งหมดมันก็จะมี
อืม
อืม
เซ็นเซอร์มามันจะมีหน้าจอแสดงของที่ทีมแข่งเนี่ยแสดงข้อมูลต่างๆของรถยนต์เนี่ย
ครับ
มาให้เห็นบนหน้าจอของทีมแข่งด้วย
เรา
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
เคยเราเคยพูดถึงเราเคยเห็นนวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีรถยนต์
ใช่ครับ
อืม
ตั้งหลายอย่างนะครับเข้ามาน่าสนใจมากนะครับในสนามนี้ก็มีเต็มจัดเต็มเหมือนกัน
ใช่ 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 ก็คือเทคโนโลยีสุดยอดของทางด้านรถยนต์ทางด้านเทคโนโลยีไอทีเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยมันจะถูกจับมาอยู่ในระบบการแข่งขันทั้งหมด
อืม
อืม
ก็คือจริงๆในสนามเนี่ยเทคโนโลยีเกี่ยวกับทางด้านวิทยุสื่อสารเนี่ยก็ยังสำคัญอย่างมากเหมือนกัน
ครับ
อ่าฮะ
ก็คือในสนามการแข่งขันของทางบุรีรัมย์เซอร์กิตเองเขาก็ใช้วิทยุสื่อสารเหมือนกัน
แต่มันต่างยังไงกับวิทยุ
อืม
แต่มันจะเป็นระบบที่เขาเรียกว่า
ทั่วไป
Trunk Radio
อ่า
ครั้งอืม
ใช่ มันจะเป็นเสมือนวิทยุระบบเครือข่ายวิทยุส่วนตัวสำหรับสนามเลย
อืม
แล้วอย่างที่เราใช้กันอย่างเงี้ยอย่างที่
แต่มันจะไม่ ครับผม
<laughs> เอารปภอ่ะ
วอหนึ่ง
ใช่
ออฟฟิศเรามีรปภไง
เครื่องสีแดง
อ่า
เครื่องสีแดงววฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโจร
ใช่
อันนั้น
ขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
มันไม่เหมือนกันอย่างนั้นใช่ไหม
แตกต่างกันไหมฮะ
ใช่ อันหนึ่งก็คือในแง่ของย่านความถี่อีกอันคือความเป็นส่วนตัวการรักษาความ
อ่า
อืม
ปลอดภัยก็คือถ้าเกิดเป็นวอลทั่วๆไปเนี่ยเราอาจจะเห็นว่ามันมีเสียงของคนอื่นแทรกเข้ามาได้
มี เราจูนได้จูนได้
จูนมาอ้าวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวสองชามงงงงเลยอะไรเงี้ย
ใช่ คนอื่นก็สามารถฟังเสียงเราได้เหมือนกันถ้าเกิดเราใช้
ครับ
อ่า
เป็นวิทยุทั่วไปแต่ในแง่ของ
อืม
trunk radio ที่ทางสนามใช้เนี่ยมันจะเป็นระบบในระบบส่วนตัวซึ่งไม่มีใครสามารถมารับฟังเสียงได้
เขาเรียกว่าระบบปิดเฉพาะกลุ่มเลย
ใช่
ก็คือเป็นทีมใครทีมใคร
ระบบวิทยุเฉพาะกลุ่ม
อ
อื
ื
ม
มอันนี้ก็เรียกความปลอดภัยด้วยแล้วก็ความชัดเจนจะมากขึ้น
ใช่ ความชัดเจนก็คือเทคโนโลยีที่เขาเอามาใช้ก็คือจะเป็นระบบวิทยุของทางบริษัท Motorola Solution
อื
อื
ซึ่งจะเป็น
ม
ม
วิทยุสื่อสารระบบดิจิตอล
อื
ทั้งใน
อืม
ม
การใช้ในส่วนของเอกชนเองภาครัฐ
อืม
ทหารตำรวจเองก็ใช้ solution ของ Motorola เหมือนกัน
ก็สังเกตบางทีเครื่องแดงๆเนี่ย
ครับ
ถ้าไปดูก็เป็นแบรนด์ของโมโตก็มี
อืมใช่
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่เขาแบบใช้เฉพาะ
ใช่
ใช่
ในบุรีรัมย์เซอร์กิต
ก็คือมันจะให้เสียงที่คมชัดลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าในสนามเนี่ยเกิดอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
ครับ
อืม
ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องควบคุมการแข่งขันเนี่ยเขาต้องสามารถสั่งการ
ไปทันที
ได้ทันทีคนที่อยู่ในสนามห่างไกลประมาณ 2-3 กิโลเมตรเนี่ยจะต้องได้ยินเสียงที่ชัดเจน
รีบเข้ามารับด่วนเลยก๋วยเตี๋ยวร้อน
รีบเข้ามารับด่วน
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวร้อนแล้ว
<laughs> ก็คือยังสามารถตอบสนองเอารถ
โอ้
กู้ภัยเข้าไปหรือว่าตีธงเพื่อให้การแข่งขันหยุดชั่วคราว
อ่า
ได้
ใช่
เพราะว่าไม่งั้นมันจะเกิด
ทันที
เสี้ยววินาทีไม่ได้เลยนะ
ใช่ใช่
ใช่เพราะรถความเร็วรถในสนามจะสูงมากอย่างถ้าเป็นทางตรงเนี่ยเขาสามารถทำความเร็วได้สูงถึง315กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพราะอันตรายมากจริง
โอ้โหถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
เรียกว่า
ใช
นี่อันต่รายมากนะ
เรียกว่าขับปุ๊บเนี่ยถืออมยิ้มนี่อมยิ้มปิว
ฟิวฟิว
ใช่ ลองคิดดูว่าเข้าโค้งเนี่ยสามารถเข้าโค้งได้ด้วยความเร็วสูงสุด280กิโลเมตร
อืมแค่
อืม
อืม
80นี่ก็ใจสั่นแล้ว
ใช่
ทุกวันนี้เหยียบแค่80ทางตรงธรรมดานี่ก็หนาวแล้ว
ใช่ ครับ
อ่า
นะฮะอือฮะ
เรียกว่าเร็วมากเนาะ
ใช่
อืม
อ่ะแล้วนอกจากในเรื่องของการสื่อสารเรื่อง network วิทยุแล้วมีอย่างอื่นไหมพี่ที่เขาลงทุนมากขึ้นขนาดนี้
ครับ ก็อย่างที่บอกนะในแง่ของระบบ Security ระบบกล้อง
อืม
อ๋อ
วงจรปิดก็สำคัญเหมือนกัน
ครับอืม
ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกนะห้อง Race Control เขาต้องสามารถเห็นในทุกๆจุดของการแข่งขันได้
คืออย่างในสนามเนี่ยก็จะมีจุดที่เป็นแบบกล้องเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่จะติดต้องกล้องวงจรปิด ระบบดิจิตอลต้องเน้นย้ำว่าเป็นความละเอียดสูงด้วย
อืม
อือ
อ
เพราะ
ืม
หือ
เขาต้องสามารถมองเห็นแล้วก็สามารถซูมเข้าไปในจุดของสนามได้ว่าเอ๊ะที่สนามเนี่ยมันมีวัตถุแปลกปลอมหล่นอยู่ในสนามหรือเปล่า
โอ้โห ใช่เขาบอกว่าถ้าเกิดมีแค่อะไรแบบเศษเหล็กหรืออะไรไปวาง
อืม
ใช่
อยู่ยางไม่เหมือนกันเพราะยางหน้าสัมผัสเขาจะไม่ใช่ยางแบบเราเนอะ
ใช่ ใช่ครับถ้า
ครับ
อืม
มีน็อตมีอะไรหล่นเนี่ย ในที่ Race Control ต้องเห็น
อืม
อืม
แล้วต้องสามารถสั่งการผ่านวิทยุไปให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสนามเนี่ย ชะลอการแข่งขันก่อนแล้วก็เข้าไปเก็บตัวนั้นออก
อืม
อืม
มาเพราะฉะนั้นตัวกล้องนี่ก็สำคัญไม่แพ้กัน
โอ้โห
โหระบบนี้ลงทุนไม่น่าละถึง3,000
ครับ
สามพัน
ใช่
ล้าน
3,000 ล้านนี่คือทั้งหมดเลย
ใช่
อืม
แล้วโอ้โหเชื่อว่าระบบไอทีเนี่ยก็คงจะต้องขนาดอลังการเหมือนกัน
อลังการมาก
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเป็นจริงๆการแข่งขันพวกนี้ก็เป็นเม็ดเงินทั้งหมดเลยนะพี่เนาะ
นะครับ
ใช่ครับ
ใช่
เพราะว่าการแข่งขันครั้งหนึ่งเนี่ยจัดมาก็คือถ้าเกิดลงครั้งหนึ่งนะต่างประเทศมาเนี่ยเป็นเม็ดเงินที่เข้ามาในประเทศเยอะมาก
ใช่ครับ
โหแล้วมันเป็น
เพราะการแข่งขันแต่ละครั้งนี่นอกเหนือจากพริตตี้ที่กอบชอบแล้วมัน
<laughs> ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ก็จะมี ทีมแข่งขันที่มาจากต่างประเทศ
ครับเป็นหน้า
อ่าฮะ
ทั้งญี่ปุ่นเองทั้งทาง
เป็นตาด้วย
อืม
ยุโรปอเมริกาเอง
อยากเชิญมากเลยญี่ปุ่นเนี่ย
อืม ทำไมอะ
ชอบมากเลยเพราะว่าพริตตี้ญี่ปุ่นนี้
รถแข่ง
ครับ อ๋อ
นักแข่งรถไม่เชิญเลยพิตตี้นะพิตตี้เอาบ้านเรานี่
ครับ
เพราะแต่ว่าการแข่งรถพวกนี้จริงๆพริตตี้เนี่ยต้องบอกว่าเขามีตามรถเลยนะพี่
แหละ
ใช่
ใช่ไหมเขาบอกว่าเขาแบบว่าถ้าเกิดเขาเรียกว่ารถคันนี้มาเนี่ยจะ
ครับ
ครับ
มีพริตตี้ตามเลย
แดดร้อนๆก็ไม่หวั่นนะ
ใช่
บางทีทีมแข่งก็จะมีพริตตี้ของเขาเอง
เออ
อ๋อ
ที่มาด้วยกันเหมือนกัน
มันเป็นสีสันไง
เป็นสีสันอ่ะถ้าเกิดผมเนี่ยอยากจะมีพริตตี้หรืออยากจะไปแข่งแบบนี้ได้ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ได้ได้
ลองจริงๆ Catch5 ก็น่าจะลองหาพริตตี้มาสักคนนะ
<laughs> ใช่ไม่แต่ถ้าสมมติว่าการไปแข่งรถจริงๆเนี่ย
ครับ
สามารถให้คนธรรมดาไปขับแข่งแบบนั้นได้ไหม
เอออย่างผมกับก๊อฟเนี่ยอยากจะ
ครับ
เออ
ครับ
แบบไปขับ motorbike หรือไม่ก็
ขับ 80
ครับ
อ่า
ขับแบบ F1 อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ใช่
อ่า
F1 นะเอาธรรมดาพอเอา
F1
ครับ
รถแข่งเนี่ยแหละเราเข้าไปแข่ง
ก็จริงๆเท่าที่ทราบเองเนี่ยเขาก็มีทางสนามเองก็จะมีจัดเป็นแพ็กเกจคล้ายๆทัวร์ในสนามเหมือน
ครับ
อืม
กันเขาเรียกว่า circuit tour
อ
circuit tour
ื ม
ใช่ที่อนุญาตให้เราเอารถบัสหรือว่ารถธรรมดาเนี่ยเข้าไปวิ่งได้แต่อันนั้นคืออาจจะต้องเป็นการคุยเป็นแพ็กเกจ
อืม
ครับ
ไปอะครับก็คือ
อืม
เราอาจจะสามารถติดต่อได้ทางผ่านทางเว็บไซต์หรือทาง Facebook ของสนามเอง อาจจะลอง
อืม
อืม
ติดต่อได้
เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดเปิดมาแล้วยังไม่มีโครงการอะไรลงมามันก็ยังไม่รู้จะเปิดผมไม่รู้ว่าเขาจะได้รายได้จากไหนไง
ครับ ครับ
ถ้าแต่เรามองก็คือสนามมันใหญ่จริงๆนะแต่ว่าจริงๆแล้ว
ครับ
ต้องบอกว่าถ้าเกิดมีสนามเนี้ยมันก็มี
ครับ
ครับ
การลงทุนเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าจะมีเรื่องของเม็ดเงินเรื่องเงินนักท่องเที่ยวเข้ามาดู
ครับ ใช่
แล้วก็มีการแข่งขันที่มันระดับโลกมากขึ้น
ใช่ครับผมชอบคำคำหนึ่งนะที่ลูกชายคุณเนวินพูด
ครับ
ครับผม
ก็คือทางลูกชายจะพูดอ้างอิงถึงคำพูดของทางคุณเนวินชิดชอบเองว่าคุณเนวินจะกล่าวว่าในเมื่อฟ้าเนี่ยไม่ได้ประทานอะไรมาให้บุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์เองเลย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็สร้างเองขึ้นมาก็ได้
โอ้โหหล่อมากเลย
เพราะฉะนั้น
โอเค
จะเป็นวิสัยทัศน์ของบุรีรัมย์เองที่จะมีทั้งสนามฟุตบอลระดับโลก
ใช่ใช่
สนามแข่งรถระดับโลกและอีกหลายๆอย่างที่จังหวัดบุรีรัมย์จะเกิดขึ้นมา
แต่ไม่เคยดูเรื่องสนามนะว่าสนามนี้ลงทุนยังไงมูลค่าเท่าไหร่
ครับ
โอ้โห
และความคุ้ม
ครับ
ความคุ้มค่านะ
ค่า
ครับ
การลงทุน
ในการลงทุนเนี่ยมัน
ครับ
คุ้มเหรอพี่
ก็จริงๆวิสัยทัศน์ในการลงทุนของทางสนามนะครับ
ฮะ
ทางลูกชายคุณเนวินกล่าวว่าลงทุนครั้งนี้เขามองว่าเทคโนโลยีที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยเขาสามารถใช้งานระยะยาวไปได้อีก5ปี
อือหือ
5 ปีเลยสบายๆแล้วอ้าวแล้วจะมีต้องถามก่อน
ใช่ครับเป็นการลงทุนครั้งเดียวแต่ว่าใช้งานได้ยาว
เออ
ว่าทัวร์นาเมนต์การแข่งขันมันมี
ครับ
มันมีไหมอะ
เออ
ใช่ครับจริงๆในวันแรกในช่วงแรกระยะแรกของการเปิดสนามเองจริงๆเขาก็มีทัวร์นาเมนต์การแข่งขันระดับโลกเข้ามาเริ่มแข่งขันตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ
ครับ ของโลกของระดับโลกเลย
อืม
ใช่อย่างเช่นทัวร์นาเมนต์ที่เรียกว่า Super GT
ซูเปอร์ GT
อืมอันนี้
ซึ่งจะเป็นรถ
อ๋ออ่า
คุณหู
แบบซุปเปอร์คาร์ต่างๆ Lamborghini
อื
Porsche
ม
ระดับโลกต่างๆที่มีนักแข่งระดับโลกเนี่ย
ที่กำลังเพิ่งโดนชนไป
อืม
ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของสนามนะครับก็จะมีอย่างรถแข่งรถมอเตอร์ไซค์ MotoGP เองที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้
อืม
ครับ
ก็จะเตรียมแข่งขันอยู่ด้วย
แล้วอย่างพวกเรานี่ขับได้อยู่แล้วสบายเข้าไปขับไหมทัวร์แพ็กเก
ใช่
คือจริงๆเราสามารถเข้าไปคนธรรมดาเนี่ย
จไหม เออ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเป็นแบบเป็นคนที่มีฐานะอย่างผมเนี่ย
มันเสียตังค์ไหมอ่ะ โอ้โห
เข้าไป เข้าไปขอไปขับได้ไหมอะไร
เฮ้ยงั้นพี่ขอติดสอยห้อยตามไปด้วย
ตามให้ผม
ครับ
เออ
นะ
ก็จริงๆสนามเขาก็จะมีแพ็กเกจที่เรียกว่า Circuit Tour
ครับผม
ซึ่งอนุญาตให้คนธรรมดาเนี่ยสามารถนำรถเข้าไปทดลองขับในสนามได้
อืม แล้ว รถที่จะเอาไปนี่คือรถอะไรก็ได้ไหม หรือว่าต้องเป็นรถแบบซุปเปอร์คาร์ไหมหรือรถอะไรเงี้ย
จริงๆจริงๆที่ผมเห็นในรูปมันก็จะมีทั้งในแง่ของตัวรถบัสเองรถตู้เองที่
อืมเอารถบัสไปขับ
รถบัส
อาจจะเป็นกลุ่มที่คนที่อยากสัมผัส
ไป แบบว่าไปเที่ยว สนาม
ใช
อ๋อ
ไง่แต่จริงๆเราอาจจะขับได้นะเช่นเอาปัว
โอเค ครับ เฮ้ยอย่างพี่มันต้อง F1
รถ F1 เหรอ
เบรกมันอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
หรือว่าจริงๆทางค่ายรถยนต์เองเขาก็สามารถ
<laughs>
จัดอีเวนต์ในงานเปิดตัว
อืม
ครับ
รถยนต์อย่างล่าสุดเองทางยามาฮ่าเองก็ไปเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ของเขาที่สนามบุรีรัมย์เหมือนกัน
อื
โอ้โห
ม
เออก็ถือว่าเป็นรายได้
ก็เป็น อีก
เขา
เข้าไอ้นี้นะเป็นอีกช
ใช่
anel หนึ่งนะ
ผมว่าวิสัยทัศน์เขากว้างนะ
ใช่
ครับ
คือมันเหมือนกับว่าตอนนี้ธุรกิจเรื่องของรถเนี่ยต้องแข่งขันกันสูง
ครับ
ใช่ครับ
เพราะในปีที่ผ่านมาเนี่ยหรือปีนี้ด้วย
ครับ
ครับครับแต่ก็ต้องชื่นชมนะเพราะว่าจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อก่อนนี้กอล์ฟไม่มีอะไรเลย
ครับ ใช่
ไม่มีอะไรเลย
ถ้าเป็นแบบก็เป็นภาคอีสานธรรมดาไม่
เขาเรียกว่าจริงๆเมื่อก่อนบุรีรัมย์เป็นแค่จังหวัดทางผ่านเอง
อ
อื
ถ้าคื
ม
ม
นอยากจะไป สุรินทร์เองไปทางอุบลเองเนี่ย
ครับ
บุรีรัมย์เป็นแค่ เส้นทางที่ผ่านมาก็ผ่านไปไม่มีใครแวะเข้าไปทำอะไรเลย
คือเป็น คือ ไม่โดดเด่นมาก
ไม่โดดเด่น
ใช่ครับ
มากแต่ว่าเขา
ครับ วันนี้เปลี่ยนมาเยอะเลย
ใช่จากวิสัยทัศน์ที่คือว่า
เขา เขามี
ในเมื่อไม่มีอะไรเลยเนี่ยเราก็สร้างซะให้มันเกิด activity เกิดการจ้างงาน
อืม
เป็นการยกระดับชีวิต
โอ้โหทุกอย่างนะ มีทั้งอะไรปัจจุบันสนามบอลก็มี
ใช่ครับ
นะงานสงกรานต์ก็ไปเล่นที่
ใช่ครับ
งานสงกรานต์นี้เอาอีกมานะฮะ
บุรีรัมย์ ฮะเหรอฮะ
เออใช่ใช่จำได้จำได้แล้ว
เอาอีซากุระอีมาจำได้ไหม
อ๋อดาราญี่ปุ่นโอเค
โอ้ผมความจำไม่ค่อยดีเรื่อง
จำมา
AV
<laughs> ผมในความจำแม่น
ครับผมนี่ก็สนามนี้ก็น่าจะอลังการอีกนะ
ครับ ใช
ค่รับผม
ก็เรียกว่าผมว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่ดีเพราะว่าคุณนาวินคงจะได้ไอเดียจากต่างประเทศหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
เพราะว่าหลายประเทศเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเขาเริ่มจากการสร้างเรียกทัวร์นาเมนต์การสร้างคอนเสิร์ตการ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ดึงคนยังไงก็ได้ให้เกิดมาเข้าที่จังหวัดมากที่สุด
ใช่ครับจริงๆได้
ใช่
เพราะ
มีโอกาสไปคุยกับทางเป็นโรงเรียนที่แถวๆนั้นไปคุยกับครูใหญ่อะครับเขาบอกว่าการที่เกิดสนามแข่งรถบุรีรัมย์เซอร์กิตเองหรือว่าเกิดสนาม
ครับ
แข่งฟุตบอลไอโมบายสเตเดียมเองเนี่ยมันช่วยให้คุณภาพชีวิตของคนบุรีรัมย์ดีขึ้น
นะฮะ
อืม
จริงๆวัยรุ่นเองปกติเย็นๆไม่มีที่ไหนไปก็จะไปขับรถเล่นกันตาม
ใช่
ในถนนมีแหล่งมั่วสุมที่อื่นแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเย็นๆเองเนี่ยครอบครัวก็จะมาทำกิจกรรมพาลูกมาเล่นกีฬามาเตะบอล
นนแม่น อืม
มาเล่นกีฬาในสนามแถวๆ
เพราะว่า
อืม
นี้
ก็จึงจงบอกว่าจงลงทุนเกี่ยวกับกีฬาเยอะมาก
ใช่ครับ
ดีมากเลยครับดีมาก
นะครับมาเป็นวิสัยทัศน์ที่มองถึงคนรักเรียกว่าถิ่นฐานบ้านเกิด
ครับ
ใช่ครับ
ต้องยอมรับนะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียดีแล้ว
อืม
ใช่ครับ
ก็ เชื่อว่ามีสนามแล้วการลงทุนเนี่ย
ครับ
นะครับที่คุ้มค่าเพราะว่ากระแสเงินจะเข้าประเทศ
ใช่
ใช่ครับ
อันนี้ก็บอกว่ามีสายการบินหลายๆสายการบินเริ่มจะเปิดตัวไปที่บุรีรัมย์แล้ว
ครับ
ถูกต้อง
ใช่
นะครับ
ใช่ครับ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้โอ้โหได้ข้อมูลมา
โอ้โห ครบถ้วนเลย
ครับผม
เป็นเรียกว่าไปปุ๊บนี่เขาจัดเลี้ยงปูเสือให้ดีตรงแน่นอน
โอ้เสือเลย
ใช่ครับจริงๆจะบอกว่าได้มีโอกาสลงไปขับรถในสนามด้วย
จริงเหรอพี่
โอ้โห
ใช่
น่าจะมี
รถอะไรเป็น
จะบอกว่า
มอไซค์
เป็นรถ SUV เนี่ยแหละครับ
อืม
ก็เลยสัมผัสเลยว่าโอ้โหมันเป็นสนามที่ท้าทายมากจริง
เพราะบางคนเนี่ยขับรถเนี่ยแบบว่ามันในสนามก็คิดว่าเฮ้ยมันทำไมมันลื่นง่ายจริงๆ
ๆครับ
อืมไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะ
ใช่
มันอยู่ที่การทรงตัวอยู่
ฝีมืออยู่ที่
ใช่
ฝีมือล้วนๆ
ฝีมือล้วน
เพราะในแง่ของวัสดุเองที่ใช้ทำสนามเนี่ยหรือความเรียบของสนามเนี่ย
ๆครับ
เป็นสนามที่เรียบมากขึ้นทำเป็นเหตุผลที่ว่าทำให้ทำไมอ่ะเขาจึงสามารถทำความเร็วได้สูงมาก 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อื ม
ถ้าเกิดผมมีโอกาสนะผมจะไปนอน
เดี๋ยวเราไปกันก๊อฟ
ไปนอนในสนาม
สนาม
โอเคเดี๋ยวพี่ขับรถ
จะดูว่าเย็นไหม
ทับก๊อฟเอง ครับผม
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เพชรนะครับบก.
ครับผม
เพชรนะครับว่าที่มาแนะนำ
ได้ครับ
ขอบคุณมากคุณเพชรครับครับ
ครับผม
ให้เรารู้ว่า ประเทศไทยมีเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็มีการลงทุนใหม่ๆมากขึ้นจริงๆสำหรับธุรกิจ
ใช่ครับ ครับผม
IT ต่างๆด้วยนะครับก็ต้องพักสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวกลับไปพบกับช่วงสุดท้ายของรายการครับ
ครับ ช่วง Cat Social ครับ
Windows IT Pro เป็นนิตยสารด้าน IT สำหรับกลุ่มองค์กร Enterprise ที่มาพร้อมกับข้อมูลข่าวสารและบทความ IT ที่น่าสนใจ อาทิเช่น Network Security Storage รวมถึงบทสัมภาษณ์ผู้บริหาร และกรณีศึกษาจากองค์กรชั้นนำของประเทศ มารวมกันไว้ในหนึ่งเดียว สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติม หรือสนใจสมัครสมาชิกได้ที่ www.windowsitpro.in.th